สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่อง modsunk channel ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก มาลดีฟแพ้ทาจิกิสถาน ศูนย์ประตูต่อสาม ไต้หวันแพ้ทีมชาติไทย หนึ่งประตูต่อหก เมียนมาแพ้ซีเรีย ศูนย์ประตูต่อสาม ฟิลิปปินส์ชนะติมอร์เลสเต้ สามประตูต่อหนึ่ง ฮ่องกงเสมอบังกลาเทศ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เนปาลแพ้เวียดนาม ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาเลเซียชนะสปป.ลาว ห้าประตูต่อหนึ่ง ทีมเติร์กเมนิสถานชนะศรีลังกา สองประตูต่อหนึ่ง อินเดียแพ้สิงคโปร์ หนึ่งประตูต่อสอง อัฟกานิสถานเสมอปากีสถาน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ภูฏานแพ้เลบานอน ศูนย์ประตูต่อสี่ และเยเมนชนะบรูไน เก้าประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย กาตาร์ชนะ ยู เอ อี สองประตูต่อหนึ่ง ซาอุดิอาระเบียเสมออิรัก ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟ ฮอนดูรัสชนะเฮติ สามประตูต่อศูนย์ คอสตาริกาชนะนิการากัว สี่ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ ญี่ปุ่นชนะบราซิล สามประตูต่อสอง เกาหลีใต้ชนะปารากวัย สองประตูต่อศูนย์ อิหร่านชนะแทนซาเนีย สองประตูต่อศูนย์ นอร์เวย์เสมอนิวซีแลนด์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แอลเบเนียชนะจอร์แดน สี่ประตูต่อสอง และรัสเซียชนะโบลิเวีย สามประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป เอสโตเนียเสมอมอลโดวา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โปรตุเกสเสมอฮังการี สองประตูต่อสอง ตุรกีชนะจอร์เจีย สี่ประตูต่อหนึ่ง สเปนชนะบัลแกเรีย สี่ประตูต่อศูนย์ อิตาลีชนะอิสราเอล สามประตูต่อศูนย์ อันดอร่าแพ้เซอร์เบีย หนึ่งประตูต่อสาม ลัตเวียแพ้อังกฤษ ศูนย์ประตูต่อห้า และไอร์แลนด์ชนะอาร์เมเนีย หนึ่งประตูต่อศูนย์ ปิดท้ายด้วยผลฟุตบอล ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรป ลัตเวียแพ้กรีซ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ไอร์แลนด์ชนะลักเซมเบิร์ก สองประตูต่อหนึ่ง อาเซอร์ไบจานเสมอสกอตแลนด์ สามประตูต่อสาม สโลวีเนียแพ้บอสเนีย ศูนย์ประตูต่อสอง ฮังการีเสมอตุรกี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โครเอเชียชนะยูเครน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ออสเตรียแพ้เวลส์ ศูนย์ประตูต่อสอง สวีเดนแพ้โปแลนด์ ศูนย์ประตูต่อหก มอนเตเนโกรชนะมาซิโดเนียเหนือ สามประตูต่อสอง โรมาเนียชนะไซปรัส สองประตูต่อศูนย์ โคโซโวชนะซานมาริโน เจ็ดประตูต่อศูนย์ บัลแกเรียชนะสาธารณรัฐเช็ก สองประตูต่อหนึ่ง สโลวาเกียชนะมอลโดวา สองประตูต่อศูนย์ อิตาลีชนะอาร์เมเนีย ห้าประตูต่อหนึ่ง สเปนชนะฟินแลนด์ สองประตูต่อหนึ่ง ไอร์แลนด์เหนือแพ้เยอรมนี หนึ่งประตูต่อสอง หมู่เกาะแฟโรแพ้สวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งประตูต่อสาม มอลตาแพ้จอร์เจีย ศูนย์ประตูต่อห้า ยิบรอลตาแพ้โปรตุเกส ศูนย์ต่อสิบเอ็ด และเบลเยียมชนะเดนมาร์ก สองประตูต่อศู นย์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ